วันนี้ผมจะปาจาวหมู่จาวจุมไปผ่อบรรยากาศก๋านจกผ้าตี๋นจกแม่แจ่ม ตี้มีบรรยากาศเหมือนสมัยก่อน เพราะในอดีตคนแม่แจ่มเจ้นอุ๊ยเจ้นม่อน เปิ้นจะนั่งจกผ้าตี้ปื๊นเฮือนกั๋น ปื๊นเฮือนของคนแม่แจ่มจะโล่ง เปิ้นก็จะจกผ้ากั๋นตี้หั้น เฮือนหลังนี้เป๋นของป้ออุ๊ยอินทอง เจริญโรจน์ ปัจจุบันเปิ้นได้เสียไปละ เหลือก้าลูกสาวเปิ้น จื้อว่าแม่จันทร์ศรี จะนั่งจกผ้าตี๋นจกแม่แจ่มทุกวัน ฝีมือก๋านจกผ้าตี๋นจกเปียนขนาดเลย อยู่ตี้บ้านนาเรือน ตำบลท่าผา อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเจียงใหม่ สวัสดีครับ แม่จันทร์ศรีครับ
เจ้า สวัสดีเจ้า
วันนี้มาปะแม่จันทร์ศรีก่ำลังนั่งตอผ้า ตอผ้าตี๋นจกพอดีเลยเนาะ
เจ้า เจ้า
โอ้ แม่ แล้วแม่ก่ำลังตอตี๋นจกลายหยังนี่ครับ
อันนี้ลายขันเสี้ยนสาม
ลายขันเสี้ยนสาม
ขันเสี้ยนสาม แล้วก็น้อยหัวนก ใส่หัวนก อ๋อ เป๋น เปิ้นฮ้องกลมหัวนก แล้วก็ใส่ขันเสี้ยนสามตวย
ผสมกั๋นนะครับ
ผสมกั๋นเจ้า
ปกติมันจะลายสันเสี้ยนสามก็ลายนั่นมันก็ แต่ว่าแม่ใส่กลมหัวนกไป
ใส่กลม เจ้า ใส่กลมหัวนกไป
อ๋อ แล้วนี่มันเป๋นลายผสมแล้วเนาะแม่เนาะ
ผสม เนี่ย เนี่ย
ยากก่อแม่
ยาก ยากตรงนี้มันจะสับไปสับมานี่เนาะ
อ๋อ
สักคนเปิ้นบ่จกมันลืมมันนะ มัน ครับ ขึ้นลงขึ้นลงมัน
ครับ
ถ้ามันสับกั๋นแล้ว เฮาพอปิ้นขึ้นมาตางปื๊นมันจะเป๋นแหมลายนึ่งอีกอะ อ๋อ ถ้าเฮาสับเนาะ อันนี้ถ้าได้เฮาจก ถ้าเฮาปิ้นขึ้นมามันจะเป๋นอย่างอี้
อ๋อ ครับ
โอ้ มันจะสับกั๋นอย่างอี้เลย อ๋อ อย่างอี้ นี่ ตรงนี้นะ นั่น สักคนนี่เปิ้นบ่เอา เปิ้นมันย่อย
ครับ
มันจะสับไปสับมา มันลงนะ
ถ้าผ่อตังบนก็จะเป๋นจะอี้
ผ่อตังบนจะเป๋นจะอี้นะ เป๋น
จะอี้นะครับ
อี้
ถ้าปิ้นนะครับ
ปิ้นแล้วมันจะเป๋นจะอี้เลย
อ๋อ
จะอี้เลย
โอ้ อี้ ถ้าคนบ่จ้างอย่างผมนี่ก็งงกั๋นเนาะ
งงเจ้า งง
แล้วต๋อนใหม่ๆ แม่งงก่อ
งง แม่ก็งงอยู่เหมือนกั๋นละ มัน ถ้าเฮานี่ขอนี่มันจะสับ มันจะบ่เต้ากั๋น
ครับ
อ๋อ มันจะบ่เหมือนกั๋น
ลายสันเสี้ยนสาม กลมนกหัวนก
กลมหัวนกเจ้า
อ๋อ อ่ะ แม่ลองดูผม ลายสันเสี้ยนสามมันอยู่คือตาใดอ่ะ
ขันเสี้ยนสามมันจะอยู่ตรงนี้เจ้า
ขันนี่นะ
ตรงนี้ อันนี้ อ๋อ มันจะเป๋นสีสองสีนี่มันจะมาลู่กั๋นนี่เนาะ
ครับ
สีนี้จะซุกมาสีนี้ สีแดงจะซุกมาหาสีชมพูนี้นะ ครับ สีชมพูจะซุกไปหาสีแดง มันจะเหลื่อมกั๋นเข้าไป
อ๋อ
บางคนนี่มันจะบ่ ใผบ่ล่ำเยียะกั๋น มันยาก
ครับ
มันจะบ่ได้อันเป๋นร่องกั๋นเอี้ย มันจะบ่ได้สำกั๋นไปสำกั๋นมาเอี้ยนะ
อ๋อ
ถ้าคนเปิ้นจะฮ้องว่าเกลียว เปิ้นจะกอนเอาสองสองอันน่ะ มันมันจะมีเส้นเดียวมาตรงนี้หั้นน่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็แม่นี่จะสอยเข้าไปอย่างอี้ จะมีแม่ผ่อนใส่แม่แถวบ้านนี้ตี้เนี่ยนะ
สองคน
สองคน
บ้านเหล่าปะกอนี่นะ อันนี้บ้านเหล่าปะกอเนาะ
บ้านนาเฮือนเจ้า
โอ้ บ้านนาเฮือน โอ้ บ้านเหล่า
อันนี้บ้านนาเฮือน อ๋อ บ้านนาเฮือนจะมีสองคน สามคน จะมีแม่ศรีแหมคนนึ่งตี้ ครับ ตี้ทอดบ้านแม่ผ่อนตี้จะจกอย่างลายนี้นะ ครับ นอกนั้นผัดบ่มีใผเยียะได้เลย
แม่ครับ
เจ้า
แล้วสมัยเมื่อตั๋วน้อยๆ แม่เฮียนอี้ตั้งแต่กี่ขวบแล้วนี่
โอ้ แม่ตั้งแต่อายุ 6-7 ขวบนี่ ก็จะเปิ้นตอนี่เฮาก็จะมาผ่อเลยละ กะ มาผ่อแม่เนี่ยนะ จะมาผ่อ ครับ มาลู่ ถ้าแม่ลงก็ขึ้น
อ๋อ
จกผิดๆ ถูกๆ เนาะ แล้วเล่นของคนเฒ่าเปิ้นก็จะด่า เปิ้นบ่สู้
ครับ
เออ อายุสัก 12 แม่ก็แป๋งหื้อเลยละ
หื้อเลย
แม่แป๋งหื้อ เอาหื้อจกคนเดียวละ กำนั้นนะ
ผืนแรกนี่อายุ 12
12 12 แม่หรือโตละ
อันนั้นเป๋น
ผืนแรกนี่จะหื้อจกหน้าหมอน
จกหน้าหมอนก่อน
เป๋นแป๋งหน้าหมอนลายตี้ง่ายๆ หื้อ ครับ หื้อจ๋ำได้ว่าเปิ้นจะกอนหน่อยตะดอยตะดอยอี้นะ ครับ กี่เส้นกี่เส้น แม่ก็จะเอาหื้อเยียะไป ถ้าเริ่มจกหน้าหมอนได้แล้วก็จะแป๋งก๋างหื้อ ต่อไปก็จะเป๋นละกอนน้อย
อ๋อ
ละกอนน้อยนั้นเปิ้นจะหื้อฝึกเลยละ
ครับ
ถ้าว่าจ้างละกอนน้อยนั้นแล้วก็ต่อไปก็จะเริ่มจกตี้ลายยากๆ ไป ฝึก ครับ ขึ้นไปเรื่อยๆ จะเอาละกอนใหญ่เข้าใส่ จะเอานาคกุมหยังเข้าใส่หื้อเลยละ
อ๋อ
จะยากขึ้นยากขึ้นละกำนั้นนะ
ครับ
ถ้าได้จกละกอนน้อยได้เป๋นผืนแล้ว กำนั้นก็จะเริ่มตี้ลายยากไปละ จะเอาหงส์บี้ หงส์สามหยังเข้าใส่หื้อละกำนั้นคุณแม่นะ
ครับ
จะสอนจะหื้อจกละกำนั้นน่ะ
โอ้ อี้แสดงว่าแม่ทำได้ทุกลาย
เจ้า
16 ลาย
16 ลาย
ได้หมดเลย
จกได้
แล้วอี้แม่ก็สามารถผสมได้ ระหว่างลายนั้นมาใส่ลายนั้นได้หมดเลยเนาะ
เจ้า อ๋อ ถ้านี้มาก็เอามาใส่เลย
ครับ กว่าจะได้จะอี้นี่แม่ต้องใจ๊เวลาเมินกี่ปี๋อ๋อ
โอ้ หลายปี๋เหมือนกั๋นเนอะ
เกิน 10 ก่อครับ
โอ้ ปู้นละ จ๋นจะอันฝึกจ๋นได้กู้ลายนะ
ครับ
เป๋นนี่ปู้นละ
อ๋อ แล้วกี่หลังนี่ก็สมัยเจ้น
เจ้น แต่เมื่อแม่ละ
สมัยแม่ของแม่จันทร์ศรีแล้วเนาะ
เออ แม่แป๋งหื้อละ
เปิ้นถ่ายทอดหื้อ
ถ่ายทอดไว้หื้อ
แล้วก็ยกหื้อเลย
ยกหื้อเลย
<laughs>
ยกครัวนี้หื้อเลย
ครับ แล้วบ่าเดี่ยวเนี่ย อู้เถิงบรรยากาศของเฮือนอี่แม่เนี่ย ตี้มีกี่อยู่อี้ แล้วอี่แม่นั่งตอผ้าอยู่ปื้นเฮือนนี่เนาะ โอ้ มันจะมีเหลือกี่หลังในแม่แจ่มเนาะ
โอ้ น่ะ บ่ค่อยมีแล้วเนาะ
ครับ
บ่ค่อยมีหลายแล้ว
ครับ แล้วเป๋นเฮือนบ่าเก่าอี้ตวยนะ
เออ เฮือนบ่าเก่านี่บ่มีละ บ้านนี่นะ
ครับ
จะมีตี้บ้านป้อมพรหมานี่เหรอ แล้วก็บ้านตี้บ้านลุ่มพระแม่ ต่อไปหั้นก็เปิ้นแป๋งแล้ว เปิ้นตังปืนเปิ้นเอาไปนี่แล้ว
อ๋อ มันจะหายากแล้วนะครับ
หายไปแล้ว ตี้จะเป๋นโล่งอย่างอี้จะมีสองหลังอี้แต่ละ
ครับ งามขนาดเลยแม่ เฮือนนี่แม่ ไล่แม่ฮักษาไว้อย่างดีเลยเนาะ ดูนะ โห ตึงปื้นเฮือนจะเอี้ยแม่ ผมว่าผมมาแม่แจ่มแล้วบะ คือผมหันครั้งแรกผมก็ตะลึงเลยเนาะ โอ้ย แม่มีกี่แล้วก็ตออยู่ปื้นเฮือนนี่เนาะ
เจ้า
แต่ผมมาครั้งแรกนี่บ่ปะอี่แม่ แม่ไปลู่หลานนี่กะ
เออ ไปอยู่ตวยหลาน
ครับ โห กี่นี่ อู้เถิงกี่นี่กี่ร้อยกี่ปี๋แล้วแม่ เอา
โอ้ จะดอยหาผะเนาะ มันจะเป๋นเกือบ 100 ปี๋แล้วก้า
เกือบ 100 ปี๋
เกือบ 100 ปี๋ละ
ครับ โอ้ แล้วแม่นั่งวันตื่นมาแม่ตื่นกี่โมงอ๋อ
ก็จะเมื่อก่อนเนาะ ถ้าบ่ใจ้หน้าหนาวนี่ สัก 4 โมงเมื่อเจ๊านี่แม่ก็จะตื่นแล้วลุกมาจก
4 โมง
4 โมงจะตื่น ครับ มาจก มันหนาวนี่บ่ลุกละ
บ่ลุกเลย
<laughs> ลุกบ่
แม่ เดี๋ยวถามก่อน แล้วฝ้ายตั๋วนี้แม่เอาไว้สำหรับหยัง
เอาไว้ใส่ตรงนี้มัน ตรงนี้
อ๋อ
เออ หมู่นี้นี่นะ
อ๋อ หมู่นี้นะ
เออ หมู่นี้ ตังนี้มาตังนี้ แม่จะเอาไว้ใส่แป๋งนี้ แป๋งตั๋วนกนี้
อ๋อ ไว้ตั๋วนกนี่เนาะ
ของนกนี่ลอย ลอย ครับ กั๋นมานี่เนาะ แล้วก็สีหมู่นี้แม่จะเอาใส่ตางนี้
อ๋อ ใส่ตังหั้น
ใส่ใน ครับ นี่มัน ใส่ตรงนี้ ใส่
อ๋อ
อันนี้เปิ้นฮ้องขันละกอน
ครับ
ขันละกอนขึ้นนี่เนาะ แล้วอันนี้มันจะเป๋นกลมหัวนกนี้
ครับ
นี่จะเป๋นขันเสี้ยนสาม
ครับ โอ้ แม่ฝีมือเปียนขนาดอะ เนาะ เนาะ <laughs> งามขนาดอะ แม่ แล้วถ้ามีคนสนใจ๋ฝีมือแม่นี่ มาหาแม่ตี้บ้านก็ได้
เจ้า มาได้เลย
บ้านนี้เปิ้นฮ้องว่าบ้านนาเรือน
บ้านนาเรือน
มาหาบ้านแม่จันทร์ศรีนี่
เจ้า
เนาะ มาผ่อมาลาย อี่แม่ทำได้ทั้งหมดหลายลายเลยเนาะ
เจ้า
อยากได้ลายหยังก็ได้หมด
ได้หมดเลย
อยากได้สีอะหยังก็ได้หมด
เจ้า
แล้วเบอร์โทรศัพท์แม่มีก่อ
เบอร์มีเจ้า
เบอร์หยังครับแม่
เบอร์ 064
ครับ
492
492
7063
7063
เจ้า
โทรมาต๋ามนี้เลย
เจ้า
แต่ว่าอยากได้เบอร์หยังนี่เนาะ แต่ถ้าอยากมาแอ่วหาอี่แม่ แล้วลวบนะผ่อบ้านก็มาหาอี่แม่ตี้บ้านนาเรือนนี่เนาะ
มานี่ได้เลยเจ้า
โอ้
มาแอ่วได้เลย